นี่เรามาส่งเป็ดไข่นะครับ อันนี้บ้านยังพี่
บ้านบ้านเมืองบัว
บ้านเมืองบัว
ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตร
ตำบลเมืองบัว
อำเภอเกษตรวิสัย
อำเภอเกษตรวิสัย
ครับ
อ่า นี่นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ อันนี้พี่เขาเป็ดไข่เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เรามาส่งพี่เขา ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ ใครอยากได้ไข่เป็ดสดๆใหม่ๆ เขาอยู่แถวบ้านเมืองบัวนะ อยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆ เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ
หลังเทคนิค
อ่า หลัง มันจะขึ้นขึ้นเขตบ้านเมืองบัวอยู่พี่หลังที่จริงเนี่ย
แม่นเทคนิคก็ขึ้นเรื่องเมืองบัว
ที่จริง ที่จริงต้องพุ่นเขาห้างพุ่นวันบ่
แต่ถ้าพูดก็ได้แต่ว่าเทคนิคกับของเมืองบัว
อ๋อที่นี้เออที่นี้ก็ขึ้นบ้านเมืองบัวนะพี่
แม่นตำบลเมืองบัว
นี่นะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆตามละแวกบ้านเมืองบัวหรือแถววิทยาลัยเทคนิคอ่าเกษตรวิสัยนะโทรหาพี่เขาได้เลยอยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆรับรองว่าไข่เร็วด้วยเพราะเป็ดมันสมบูรณ์นะอ่าพี่เขาเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
ห้าสองสามห้า
ห้าสองสามห้านี่นะให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทุกท่านได้ดูได้ชมนะใครที่อยากจะกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆเนาะนี่แต่เราจะตีคอกเราของพี่เขานิดนึงถ้าเป็นอากาศร้อนที่ผมไม่ปล่อยแน่นอนนะเนี่ย <laughs> น้ำก็ไม่มีนะครับน้ำคือนิดเดียวให้ลงได้นิดเดียวเองเป็ดมันเล่นไม่ถึงนะครับตอนนี้คือต้องต้องหาอะไรให้เป็ดกินให้ให้ให้เร็วที่สุดนะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับดูกันอยู่ที่ไหนเป็น เอฟ ซี จังหวัดใดนะครับ เลี้ยงยังแน่อยู่เนี่ย
เรื่องปลา
เลี้ยงปลาครับ
อ่าก็ยังมีไก่เนื้อ
ปลาไก่เนื้อ
ครับ
ปลาไก่เนื้อแล้วก็ยังไง
มีแค่นี้แหละ
เป็ดเนื้อมีวะ
เป็ดเนื้อมี
อ่าใครอยากกินเป็ดเนื้ออยากกินปลาโทรหาพี่เขาเลยนะครับอยากกินเป็ดเนื้ออยากกินปลาโทรหาพี่เขาเลยเนาะนี่นะครับ
เป็ดเนื้อเป็ดบาบารี่
อันนี้คือเป็ดที่เราไล่ทุ่งอยู่เนาะแล้วก็กำลังไข่กำลังเริ่มนั่นเลยนะครับใครที่สนใจอยากจะกินไข่ก็โทรมาหาพี่เขาเนาะส่วนใครที่อ่าอยากจะ อ่าได้เป็ดก็โทรมาหาผมศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งเพราะเป็ดพวกนี้มันเหมาะกับการไล่ทุ่งนะเหมาะกับการปล่อยกินทุ่งไม่เหมาะกับการอ่ายังไงอ่ะเหมือนกับเข้าฟาร์มไปกินอาหารอย่างเดียวค่ะนั้นไม่เหมาะวะเพราะว่ากินทุ่งเนี่ยมันประหยัดแล้วก็ได้เงินเร็วเห็นน้องได้ไข่อยู่เนาะ
ได้
เห็นน้องได้ไข่อยู่เนาะ
ได้ได้ได้
ครับเพราะว่าเป็ดมูนี่นี่คือมันแข็งแรงในการเรียนการยาง
ครับ
หากินมันสิบ่โตงามโตสวยคือเป็ดอะไร ฟาร์มนี่
ครับ
ครับนี่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ดูได้ชมว่าใครอยากกินปลาใครอยากกินเป็ดเนื้อเนาะโทรหาพี่เขาตามเบอร์ที่พี่เขาให้เนาะอีกสักระยะหนึ่งก็จะมีไข่ขายอีกนะครับส่วนใครที่อยากได้เป็ดก็โทรมาแล้วกันเนาะศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะ วันนี้ผมรีบเพราะว่าผมจะไปย้ายเป็ดนะครับก็เลยด่วนๆนิดนึงนะใครที่อ่าอยากจะทำเกษตรทำอะไรก็โทรปรึกษาพี่เขาดูบริเวณพี่เขานะกว้างสวยงามนะสวยงามอลังการนะมหาเศรษฐีของบ้านเมืองบัวก็ว่าได้เลยนะครับนี่นะ นี่นะครับดูนะครับดูนะกว้างใหญ่เลย คือที่เหมือนลายอย่างเนาะ
อ่า สองล้านเดี๋ยวต้องการเห็ด
<laughs>
บ่รวมภาษาทีเด้
อีมันหลายครับโอ้สุดยอดสุดยอดย่อมเจ้าอยู่หรอกพี่อันเอายังมาเฝ้ายังไม่ให้มันกินนะมันที่มันที่สะดุดนะ
ครับ ครับ
นี่นะครับโอเคคลิปนี้ทำไว้ปานนี้นะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ